สบายดีครับเมื่อนี้ ทีมงานเฮานอนอยู่
ประเภทออนไลน์เนี่ยผมมักที่สุดเลย
ทีมงานเฮานอนอยู่หลักสิบเนาะครับเนาะเมื่อนี้ก็ อนามัยแหน่จังหน่อยครับล้างรถครับ ล้างซอยกันครับ
คนละค่ายครับผม
<laughs> ป้าป้าบอก เอฟ ซี อยู่อยู่ทางไหนป้าป้านะเส
อุดรครับผม
อุดรบ่
เอฟ ซี อุดรเนี่ย
<laughs> นี่ครับ เมื่อนี้ก็ ชิวๆครับเมื่อนี้ ทีมงาน สองสายพันธุ์ครับวอลโว่สแกนเนียครับ ทีมงานเฮามื้อนี้ก็ มานำกันแปดคันมานำกันเจ็ดคันนะครับเนาะก็ สามคันก็ ไปลงอีกเจ้าหนึ่งครับ สี่คันนี่ก็มาลงอยู่นี่นะครับ มาหลักสิบ ล้างรถฮอกกันแล้วครับ บ่ได้ลงน้ำมันก็ล้างรถครับมื้อนี้ ทีมงานยักษ์เขียวครับยักษ์เขียวขามแดนครับ อ่านี่ครับ เอฟ ซี ที่ทำเขามาครับ รถเฮียบุญจันทร์นะครับรถ อ่าโอเคฟังเล่าครับนะครับคันนี้ครับ สแกนเนี่ยสามหกศูนย์ครับ อีกสองคันเป็นตัวใหม่นะครับเนาะ รถไททันอยู่ลาวก็มีนะครับ พวงมาลัยซ้าย วีโก้แชมป์ก็มีครับ ล้างได้จังไรครับ วอลโว่สองคันนี่ก็คือ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับเนาะเวอร์ชันสองนะครับเนาะ เกียร์ฟูลเลอร์แปดเกียร์ครับ ฟูลเลอร์อีตันครับอีตันฟูลเลอร์ ตัวนี้ก็จะสองคันสองคันใหม่ที่ผมขับอยู่ก็จะเป็น ไอชิป เวอร์ชันสามนะครับ เวอร์ชันใหม่ครับ ระบบเบรก อี บี เอส เบรกไฟฟ้านะครับ ระบบเบรก อี บี เอส ดิสเบรกหน้าดิสเบรก ดิสเบรกเบิดอ่าเบิดทั้งหัวครับตามเพาครับ
เพราะว่า มัน มันยังไม่ได้โหลดไง มันไม่มีออเดอร์ พี่หญิงก็ไลน์บอกแล้วผมนอนถ้าไม่งั้นผมไม่นอนแล้วสองทุ่ม นอนแต่สองทุ่ม
แต่ว่ามีเวลาก็พักผ่อน
คนขยันบ่มีอดตายครับ เอาดีเอาดีๆนะป๋าดีๆนะเดี๋ยวส่งให้เท่าแก่ดูนะเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวกู
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งให้เท่าแก่ดูนะเนี่ย
นะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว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 แทงไปเดี๋ยวแจ้งบอกเท่าแก่ขึ้นเงินเดือนให้อีกห้าพัน
ขึ้นอะไรเขาลดแล้วห้าพันแล้วให้ทำเอง
<laughs> เบอร์สิบสี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเบอร์นะครับรถรถนอกสังกัดครับ ไม่มีเบอร์ครับเบอร์โทรเบอร์โทรข้างรถก็ไม่มีครับเดี๋ยว เดี๋ยวโดนโทรร้องเรียนนะครับรถสายซิ่ง เวลาขับเร็ว เห็นพวกผมวิ่งช้าๆเพราะว่าพวกผมไม่มีงานต่อนะครับก็เลยไม่รีบนะครับ ยังไม่ได้ทันได้ลงน้ำมันครับ ทีมสรรพสามิต โอ้
สองล้อแล้ว
มา มาเที่ยวนี้เกือบโดนตาช่าง ขึ้นตาช่างสามห้าสิบตันสามร้อย สามร้อยกว่าเนาะ
พักพักยกก่อน
เหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าโลสองร้อยโล ผม โอเคครับเดี๋ยวขอจบการ ถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับติดตามนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยว ถ่ายอะไรสนุกๆให้ดูครับ สวัสดีครับ